สวัสดีค่ะน้องมาร์กี้ ไปดูอะไรครับวันนี้ดูวัวเหรอ ไปดูวัวเหรอลูก หนูเก่งจังเลยหนูกินอะไรคะ
กิน
น้ำแดง
เล่นฟรีชายอยู่
ว้ายโอเคไปเดี๋ยวเพิ่งเล่นค่ะอย่าเพิ่งเล่นพา FC ไปดูวัวกันแป๊บนึง
แม่ โอ๊ย
เอาไปฝากไว้ก่อนค่ะ มาค่ะ ฝากไว้ก่อนค่ะฝากพ่อไว้ก่อนค่ะ โอเคฝากพ่อไว้ก่อน
ไอเตอร์ ไอเตอร์มา
ไปลูกไป
ใส่ไปถุงเนี่ย
จ้ะใส่หลวงพ่อใส่หลวงพ่อไว้ ใส่หลวงพ่อไว้
ไอเตอร์ใช่เนี่ย
ไอ้เตอใส่นะ ใส่หลวงพ่อไว้
เปิด
ไปนี่ไป
มาค่ะ
let's go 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 let's go
มาไอ เตอร์มา
ได้มาแล้ว มันจะพาพี่พีเตอร์ไปอะไรลูกไปดูอะไรลูก
เอา
ไมกี้จะพาพีเตอร์ไปดูอะไรลูกดูวัวลูก
ไก่
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดี FC น้องมากกี้จ้า ไปไหนครับไปไหนฮะอุ้ย ไปดูวัวว่าป๋าต้อม ไปไกลๆไกลๆจับไกลๆมาต่ำแล้ว ไกลๆมาต่ำแล้ว เริ่มไกล โอ้ คุณแม่เจียไก่ไปหน่อยคุณแม่เจียไก่
ไก่มันเป็นอย่างแม่มันก็บ่เห็นเนี่ย
อะไรฮะ
ไก่ นกงู
หนูกินอะไรลูก กินขนมบำบำอยู่
นู่นนู่นไปนู่น
โอ้ไปไหนง่วงไปแล้วเอา
โอ้ย
ไหนตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไม่อยู่ตั้งให้ชื่อว่าอะไรจำได้ไหมนี่ ไอ้ตุ้ยนุ้ยอยู่ไหนตุ้ยนุ้ยไหนตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยมันอยู่ไหนลูก ไปดูตุ้ยนุ้ยดิ เรือไทยไหนเรือไทย
ไปไกลนู่น
โอ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่นู่นแล้วลูก วาเลนไทน์วาเลนไทน์ไหนวาเลนไทน์ไปดูวาเลนไทน์ดิตัวใหญ่ยัง ป้าคือ
ตัวใหญ่แล้วนะ
มันคือตัวใหญ่เดี๋ยววาเลนไทน์ละ
มันตัวใหญ่นะเนี่ย
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งเอาไปเบิ่ง
นี่มันตัวใหญ่ไหม
จ้าไปดูไปดูไปมาทางนี้มาทางนี้มาไปดูวาเลนไทน์
มาทางนี้ เอาบ่อน้ำ
ดูวาเลนไทน์ น้ำไปนู่นเรื่อยๆน้ำลงน้ำลงอยู่รถอยู่รถมามากี้มาดูโอ้ตัวใหญ่แล้วลูกมาดูมาดู โอ้ยวาเลนไทน์มันตัวใหญ่แล้ว ป้าติโท ลองพูดสิ
มันโกนเข่าแล้ว
ป้าติโท
ป้า
ป้าอะไรนะ ป้าอะไรนะ
แม่มันห่วงลูกอ่ะ มันไม่ให้
โอ้ย มันขูดเขาแล้ว
อีโตเข้าไง
มันชื่ออะไรนะอันนี้มันชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
พ่อเอากระเป๋า
ชื่อวาเลนไทน์ใช่ไหมโอ้มีคนดื่มน้ำด้วยกินน้ำด้วย กินทั้งน้ำทั้งขนมไม่ลองเอ้ย
พ่อถือไว้
คนดื้อ เอาพ่อถือไว้พ่อถือไว้
ข้างนี้มันไม่ปวดนะ
ครับผม มาทายสวยไหมไหนชี้ดิ
นั่น
อ่ะให้มันไม่กินขนมเลยเรียกมันไม่กินขนมเลย เรียกวานทายไม่กินขนม วานทายเรียกมันสิลูก
เบ้
บ้า บี บี
กินขนม
มันกินไม่เป็นหรอกลูกกินไม่เป็น ไปเดินทัวร์เดินทัวร์พา FC เดินทัวร์
เอาพ่อ
ไอ้ตัวหนุ่ยลูกเอ้ยไอ้ตัวหนุ่ยตัวใหญ่เลยเริ่มเทิมเลยไปดูไปดูไปดูใกล้ไปดูใกล้มัน ไปดูมันใกล้
ไอ้เจ้ามา น้องใกล้
ไอ้ตัวหนุ่ยตัวนี้ โอ้ว่าไม่ตัวหนุ่ยตัวนี้ ไอ้ตัวหนุ่ยอยู่ไกลพี่น้อง ไอ้นี่มันชื่ออย่างบุนี่มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้มันชื่ออะไรลูก มันชื่ออะไรนี่ มันชื่ออะไร
ชื่อกุด
ฮะ
กุด
ชื่อกุด
กุดกุดกุด
กูชีอะไรปะ
กุดชีอะไร
นะ
เบลงูเลื้อยลงมาอยู่ที่เอว
แต่กูชีเบลไอ้เดี๋ยววะมันกูชีเบล
อยู่ที่เบล
อ่ะจะไปงูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่เอวหาอ่ะ บิวลิเซลป่ะ เขาเป็นฮะ
กินใบอีดา กินใบอีดาครับแพง
มันกินอยู่ลูกมันกินเราลูกเอามามันไม่กินลูกมันกินไม่เป็นฮะมันกินไม่เป็นนะลูกมันกินแต่หญ้านะลูก มันกินเป็นแต่หญ้าลูกมันไม่กินโอ้ยลูกเอ้ย ไม่กินหรอกลูกมันกินไม่เป็น ไอ้พ่อกินมาหาใส่ปากวะ
หนูใส่มัวแล้ว
เออมา
กินกินด้วย เจ้าของแค่วห้าวจะมากินได้เหรอ
เฮ้ยใครมาวะ ใครมาวะ พี่แม็กมาพี่แม็กมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้วนตึง
คือสิว่าหมอไงเองเนี่ยเพื่อนเขาอ้วนตึงเลยเนี่ย
โอ้ย
ไปต่อลูก อ่ะ ไปถ่ายกับไอ้ พี่วินเหรอลูก พี่วิน เอื่อยวินเหรอลูกหรือว่าไอวิน
ไอวิน
ฮะ โอ้ยเขาเอื่อยตัวเขาเป็นเอื่อย
ไอวิน
โอ้ เมื่อกี้หนูเรียกว่าพี่แม็กว่าอะไรนะ หนูเรียกพี่แม็กว่าอะไรนะ
ไออ้วน
โอ้ยคือดูไอ้ท่านเอินเขาอ้วนตึงพี่น้องโอ้ยเอินไอ้ไปทัว อ้วนตึงมันมา โหดดีพันนี่ นี่ โอ้ขนมบางไง ถือขนมบางใหญ่ห่อบางใหญ่เลยอร่อยไหมคะ
กินไม่เบิดแล้วเนี่ย อิ่มท้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปดูไปดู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  เฮ้ยไปดูไปดูดูดู ไปไปไป
ไม่
เอาที่ไอ้ยังไงไปเบิ่งดู ไปเร็วไปไปไอ้พ่อไปไปพ่อเราไปดู
เร็วเร็วเดินเร็วมาดูพี่บินกับพี่ต้าใส่ชุดอะไรเนี่ย สวยไหมใครสวยมาดูสิ
ไอ้สวัสดีกล้องสวัสดีครับเพื่อนมายังอวนตึงเพื่อนเอิญเขา มายังอวนตึงเพื่อนเอิญเขา
โน้น
เอาลงมามา เฮ้ย
ไปว่าใครผู้ใดสวยแล้วพี่บินกับพี่ต้า
ใครสวย
ใครสวย เขิน ว่าได้แล้วนะ ใหญ่กับเอกคักเอกเนี่ยกับเดี๋ยวว่างใหญ่เนี่ยลูก
ว่าตีห้าเนี่ยฟังผลบ่เนาะ
กรรมการคือว่าประกาศจักเทีย
ใครสวยหนูมายืนใกล้ๆแล้วบอกว่าใครสวยเลย
กรรมการบ่ประกาศได้เคยฟังผลบ่เนี่ย
โอ้ย
กรรมการใครสวยตอบเร็ว
ใครสวยลูก
พี่วินหรือพี่ต้าลูก
พี่บินหรือพี่ต้า
วาย
ตกรอบแล้วกู
ตกรอบนะครับผมเรียบร้อยครับ
บ้าน เคิร์นได้ยังไงก่อนเคิร์นได้ยังไงก่อน เกิดยังไม่ได้เหี่ยวเถอะ
เอามา มาใกล้มาพี่ตาสวยยักษ์ใหญ่ได้ขึ้นมาพี่ตาสวยกว่านี่
โอ้ย
บัวทองว่าเข้า
แล้วเขาขึ้น
แต่ก็ว่าพี่ตารอ พี่ตาสวยนะชุดพี่พี่นั่นมาสวยที่
พี่ต้าเหรอ
ใช่ยวน
ไม่ โอ้ชุดพี่วินเหมือนชุดนอนเหรอลูก
แต่พา FC ไปชมดอกไม้ลูกดอกไม้สวยมากโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นไปดูดอกทานตะวันไปลูกไป
เสือไปนั่ง
ไปลูกไปไปชมบ้านสวน
พี่จะเปิดสองก็เสร็จ
นี่ลุย
ได้ไปยังบ่เนี่ยเดี๋ยว
ภาพมาได้
นางซี่ซ่าเด้อนางซี่ซ่าใหม่เด้อ
ว่าจังไหนบ่เนี่ย จะไปคุยโทรศัพท์กับผู้ชาย
ผู้ชายโทรมา โอ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปลูกไปไปชมดอกไม้ไปลูกไป
มาจากไหนนะจ้าอุ้ยให้โอนเงินให้วัตี จ้าจ้าเดี๋ยวหมดแรกเด้อขอเวลาจักหน่อยแน่
รถหนูเป็นไรลูกรถหนูเป็นไรบอก FC นี่รถหนูเป็นยางรั่วเหรอ
มันรถอีแต๊กเลย
พี่แตกอยู่ใส่เอก
มันเป็นรถอีแต๊ก
ว้าวไปเลยเจ้าปีนท้องลงทงไปเลยเจ้า รถหนูน่ะ
ไปกินน้ำหน่อย
รถจักรยานหนูน่ะไฟฟ้าน่ะ
ค่อยกินน้ำก่อนเด้อ
นั่น
เดี๋ยวค่อยกินน้ำก่อนเด้อ
โอเคอะไรไม่รู้ อุ้ยม่วงยักษ์ม่วงยักษ์ มะม่วงยักษ์ล่ะหนูเห็นยังอ่ะ เห็นหรือยังมะม่วงยักษ์อ่ะ
ลูกตะวัน ลูกกระเทียม
หนูเห็นมะม่วงยักษ์ยังลูกมาใส่ปากพ่อดิกินดิ
หนูไม่ถึง
ใส่ปากพ่อหน่อยพ่ออยากกินมันกินไม่เป็นหรอก
มันไม่ถึง
ไม่กินมันไม่กินมันไม่กิน
ฮะ
ไปเดินหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านไปเล่นหน้าถนน
แม่แต่ไอ้หลอกตะวันทำไมมันน้อยน้อยรุ่นน้อยรุ่นน้อยรุ่นเลยแต่
มันยังไม่ใหญ่ไงลูก
มันเตี้ย
มันยังไม่ใหญ่
เอาไว้
มันสูงกว่าหนูอีกนี่หนูไปเดินหนูไปยืนคู่ดิใครสูงกว่ากันโอ้ยดอกทานตะวันสูงกว่าหนูได้ไงเนี่ย
มันเอาไว้สำหรับที่งู
ที่มูเกี่ยว
มาลูกมามาลูกมา ไปเล่นหน้าบ้านนี่อันนี้อ่านว่าลูกบ้านสวนอะไร
ไอ้โรมัวเลย
มากี้นี่อ่านว่าอะไรบ้านสวนอะไรนี่
บ้านสวนที่ลุยฟาเนล
มันเก่งมากโอ้ย เก่งมากเลยลูก
อุ้ยคน
เฮ้ยไปดูดูอะไร อะไรไกลๆเฮ้ยอะไรวะ
อ๋อพี่ผ้าเอง
อะไรนะลูก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเขาเรียกว่าเสื้อผ้ายังไงอ่ะ
คนให้โล
เขาเรียกว่าหุ่นอะไรตอบ
ทำไมไม่มา
หุ่นไล่กา
หุ่นอะไรนะ
มันได้อีกา
หุ่นไล่อะไรลูกตอบ
มันได้อีกอะ
เขาเรียกว่าหุ่นไล่กานะลูก
ให้เราหุ่น
เขาเรียกว่าหุ่นไล่กา
หนูสิไปหาอีนั้น
มันชื่อว่าอะไรอ่ะรู้ไหมนะ
มันเท่าเท่านั่น
เท่าไหน
มันเท่าไปเบิ่งหานบ่
บรรยากาศดีมากเลยนะครับบอกพี่น้องดูเลยบรรยากาศตอนเย็นค่ะ บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ
พ่อ ต้นไม้
อะไรนะ
ต้นไม้
<laughs> ต้นไม้ลูกว่ามันต้นไม้
ต้นไม้
ฮะ ต้นไม้ไหนเจ้าบอกไปทั่ว ให้ไปดูดิหุ่นไล่กาดูดิ มันมีชื่อไหม
ฮัลโหลอีหวน ฮัลโหลหวน เอ้าก็บ่ตอบ
<laughs> บรรยากาศพี่น้องโอ้บรรยากาศยามเย็นนะครับที่บริเวณบ้านสวนนี้รุยชาแนล วันนี้อยู่กับน้องมาร์กี้ชาแนลนะจ๊ะ เฮ้ยมาดูใกล้ๆดิพา FC มาดูใกล้ตัวอะไรวะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรอ่ะ ที่ต้องปุ๊บ ทหารครับ เกิดเป็นชายชาติทหารเกิดเป็นชายชาติทหารนักรบชาติไทยตึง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  เนี่ย
เอาก็ไม่เห็นล่ะ
มันไม่พูดเราลูกมันคุยไม่ได้ลูกไม่ใช่คนนะลูกนะ
ไม่ได้
โอเคละลาพี่น้องกับพี่เต้ยแล้ว
เจ๊ปาก
ลาพี่น้องไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไม่ได้ปุ่นปะ
โอเคโอเคไปปิดนี่
มองเป็ดเป็ด
เอาไป โอเค
เป็ดนั่นน่ะเป็ด
โบราณโบราณ
เป็ด
ห่านลูกห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
เป็ด คน
ฮะ
เกือบ
คน อ่ะหนูลาพี่น้องรู้แล้วลาพี่น้องกันแล้ว
พ่อต้อมอีพ่อต้อมนั่น
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ป้าป๋านะ
แค่
ลาพี่น้องกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะไร
ไม่ลาไม่ลา
ช่องอะไรช่องอะไรบอกกัน
ไม่ลา
ช่องน้องเมื่อกี้ไม่ลาก็พาไปไม่ลาก็พาไปพาพี่น้องไปไหน
ไก่ไก่
เออไปดูไก่ไปดูไก่
เจอไม่รู้ไก่กันเถอะ
พาน้องไปดูไก่
โอ้ยหนอ
ไหนลูกมันทำอะไรอยู่มันกินหัวอาหารอยู่ลูก
ขอกินด้วยนะ
โอ้ยกินเลยมันของมันไกลเลยโอ้ย ของมันไกลไหม
กุ๊ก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 
เจ้าของมัน
กินด้วย
กินด้วยไงลูกเจ้าของมันเป็นไก่ไงนี่ไง มันตอดมันกินเลย โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ Channel เลยจ้า
บ้าบ้าบ้ามันแย่งกัน
จ้า เอ้ยให้มันกินให้มันกิน
กินเลยกินเลย
คลิปนี้เอาไปถ้ามีก็ไม่น้องลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายค่ะจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บไปจุ๊บ